แล้วเอาหมอนไหม อันนี้นอนสบายแล้วเหรอ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ มาดูการสร้างบ้านนะคะ ต่อเติม ออกไป ให้เป็น เหมือนกันแดดเนาะ คุณแม่ บ่นว่าร้อนเวลาช่วงเช้าเวลาดวงอาทิตย์ขึ้นมา ตะวันออกแล้วก็ช่วงประมาณเก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงเนี่ยก็คือจะร้อนมันไม่มียังไม่มีต้นไม้บังนะ ก็เลยได้ต่อ ต่อนี้ออกมานะคะเนี่ยต่อ ต่อมาข้างบ้านนิดหนึ่ง ให้ต่อลงมาเนี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนลักษณะว่าก็นั่ง เล่นโน่นนี่นั่นได้ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยว yasothara จะได้กลับบ้านนะคะ นี้เดี๋ยวเรามาดู อ่า กบกัน กบนี่ใหญ่แล้วนะคะท่านผู้ชมนี่กบนี่ใหญ่ละเดี๋ยวเราไปดูที่นู่นก่อนดีกว่าแล้วค่อยมาดูกบทีหลัง ดูกบทีหลังเพราะจะเอาเป็นอีกม้วนหนึ่ง เป็นกบอีกม้วนหนึ่ง ปอนมา มา อู้ร้อน ฮะว่าไงเร็วมา หากลับมามี่เนาะ เดินดีๆเดินดีๆน้ำนั่น ไหนน้องพาน้องมา แล้วเร็ว เออหนูมาอยู่ที่นี่หนูมาวิ่งเล่นอยู่อยู่กับพี่ๆน้องๆหนูก็ได้ เห็นไหม เดี๋ยวมาดูปลานะคะ เอาออกได้ไหม โอ้ยมา ดิฉันก็ ยิ่งแต่ อันนี้ก็ใส่ไฟนะคะ ใส่ไฟ แผงโซลาร์เซลล์ ตอนกลางคืนเขาก็จะสว่าง นะคะฝั่งทางโน้นด้วยก็จะเป็นไฟอีกทีหนึ่งอันนี้จะเป็น สระหลังบ้านอันนี้จะเห็นคลิปแคบคลิปแคบเนี่ย คือข้างล่างเนี่ยมีปลาหลายพันตัว ที่เราเลี้ยงเอามาเลี้ยงไว้ นะคะ เอามาเลี้ยงไว้ดู ว่าเป็นอย่างไรแบบไหน <coughs> นะฮะ เดี๋ยวเดินรอบก่อน เป็น เศรษฐกิจภายในบ้านนะคะที่มีสระเราก็เลี้ยงเลี้ยงปลาไป แล้วก็ปลูกต้นไม้โน่นนี่นั่นนะคะเดินขึ้นไปก็จะเป็นบ้านนะคะ แล้วก็ <coughs> เลี้ยงกบนะคะ อ่า ก็มีคนมาซื้ออะไรอย่างเงี้ย เราก็เดินเล่นไปเรื่อยๆ อันนี้ <laughs> ลูกสาวเดินตาม ลูกสาวเดินตามไหนลูกสาวเดินตามไหนลูกสาวของหมามิชื่ออะไรคะ ลูกสาวหมามิชื่ออะไรบอกชื่อด้วย หนูต้องบอกชื่อด้วย ชื่อปามี่ค่ะหนูชื่อปามี่ค่ะ แล้วลูกหนูจะให้ชื่ออะไรคะ ปาโม ปีบี้ เปอร์เปอร์ อำปรอำปรวย รักเขาจริงๆนะคะ เขา ก็ เป็นหมาตัวเล็กๆแต่ก่อนนะคะเขาจะเอาไปทิ้งขยะ <laughs> นะฮะสองตัว แล้วทีนี้แม่ของอาจารย์เนี่ย ท่านไม่ปลื้มหมาเพราะว่า เรา เราไม่ค่อยสันทัดในการเลี้ยงหมาเท่าไหร่เพราะว่า เลี้ยงแล้วเขาก็จะ ไปกัดเป็ดกัดไก่กัดนู่นกัดนี่เนาะแม่ก็ไม่อยากเลี้ยง นี้อาจารย์ก็เลยรู้สึกว่าเขาจะถูกเอาไป ปล่อยแล้วไม่รู้ว่าชีวิตเขาจะเป็นยังไง อาจารย์ก็เลยเอามา <laughs> เห็นไหมอาจารย์ก็เลย หอบเอามาแล้วก็ขอร้องคุณแม่ว่าเลี้ยงไว้เถอะ นะ เลี้ยงไว้ นู่นนี่นะท่านก็เลย กัดฟันเลี้ยงพอแล้วเขาโตขึ้นมาปรากฏว่าเขาน่ารักนะฮะ คุณแม่ไปนาด้วยเขาก็ไปนะคะ คุณแม่ให้เฝ้าบ้านเขาก็นอนเฝ้าบ้านนะ แล้วก็เวลาอาจารย์มาเดินดูสวนอย่างเงี้ยเขาก็จะเดินตาม นะเขาจะเดินตามเขาจะ ร้อง ให้เราเดินไปตรงโน้นให้เราเดินไปตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยอืมเขาก็แนะนำบอก นั่นนี่เราอะไร เออเขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรามีความสุขเวลาอาจารย์ขี่รถกลับมาถึงบ้านปุ๊บเนี่ยเขาจะวิ่ง นะคะมา มา ขูดที่ขามาเลียขามากระโดดกอดเราโน่นนี่นั่นเราต่างๆเราก็จะซื้อปลาเผามาให้เขานะคะซื้อไก่โครงไก่อะไรอย่างเงี้ยเอามาฝากเขาเวลาเรากลับมาบ้านนะคะเขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่คุณแม่ทุกวันนี้ปลื้มมากนะคะน้องปามี่เนี่ยเขาจะเป็นส่วนหนึ่งในบ้านที่คุณแม่เขาจะปลื้มตอนนี้มีผู้ชายมา มาจีบเขาเยอะ ก็ตอนนี้ตั้งท้องแล้วไม่รู้จะต้องออกกี่ตัวคุณแม่ก็บ่นใหญ่เลย บ่นแต่สุดท้ายก็ยังรักอยู่ดี <laughs> นะคะ ก็โอเค ก็เราก็เห็นว่าเขาอยู่ในโชคชะตาที่กำลังลำบากอยู่ก็เลยนำเขามาเลี้ยงดูให้ข้าวให้น้ำเขาไปแล้วก็ให้อยู่ในพื้นที่ของเราก็จะอยู่ตรงไหนก็ได้น่ะแต่ว่าอย่าเอาเขาไปฆ่าทิ้งอย่าเอาเขาไป โยนตามถังขยะหรือใส่ถุงพลาสติกห่อแล้วก็โยน ถังขยะอย่างเงี้ยแล้วก็กว่าเขาจะตายนะ เขาคงจะลำบากเขาคงจะทุกข์ทรมานมากนะ ดังนั้นเราก็ ไม่รู้นะคะอาจารย์ก็คิดว่า อาจารย์ให้โอกาสชีวิตของ สัตว์เอาเขามาเลี้ยงเอาเขามาดูให้เขากินน้ำกินข้าวไป เขาจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่พอถึงเวลาเขาหิวเขาก็วิ่งมาหาเราเราก็ให้เขากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาไม่มีปัญหาอะไรเห็นเขาโตมาเขาก็เออติดเขาก็ได้อยู่ได้อะไรเขาก็ อยู่บ้านอันนี้ดำ ดำอันนี้ดำเนี่ย นะคะเขาอยู่บ้านหลังอีกหลังนึง อาจารย์มีบ้านสองหลังนะคะเนี่ยเขาก็ไปเฝ้าอยู่ที่นั่นแต่เป็นสุนัขมาจากไหนไม่รู้นำมาขออยู่เลย สวัสดีแหละเห็นไหมคะ <laughs> เขาจะมาขออยู่ด้วยก็เลยอยู่มาได้เป็นปีละ เห็นไหม <laughs> อยู่ได้เป็นปีแล้ว ทีนี้ไล่ไปไหนไม่ยอมไปเลย คือเขามาอยู่ที่บ้านแล้วให้ข้าวเขากิน เห็นไหมคะ เห็นไหม อ่า ก็จะขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณอย่างเงี้ย เหมือนว่าเขามา มาแล้วเขาหิวโซผอมมากเจ้าดำตัวเนี้ย แล้วเขาหิวโซเขาเดินมาจากไหนไม่รู้ นะคะ แล้วเราก็ ให้อาหารเขา ให้เขากิน เขาก็อยู่บ้านเราเลย ไม่ไปไหน ไล่ไปก็ไม่ยอมไปอ่ะ เออ อยู่เลยค่ะ จนวันจนวันวันนั้นจะถึงวันนี้ไล่ไปยังไงก็ไม่ยอมไปแล้วออกจากบ้านยังไงก็ไม่ยอมไปเอาฉันจะอยู่ ก็เลยสงสารกันเลยอ้าวเลี้ยงมันไปสักตัวหนึ่งไป อ่า ก็ให้ข้าวเขากินทุกวันนะคะเขาก็อยู่บ้านอีกหลังนึงอย่างเงี้ย ถึงเวลาตอนเย็นมาเราก็จะทำอาหารทำอะไรเสร็จแล้วก็ เราก็จะคลุกเอาปลาเอาอะไรคลุกแล้วก็เอาใส่กระติกเอาไปฝากเขาทุกวัน วันนี้เอาเขามาอยู่ที่นี่ด้วย เขาก็ติดอยู่ที่นี่เป็นบ้านหลังใหม่นะคะเขาอยู่บ้านหลังเดิมก็ไม่ค่อยมีคนอยู่เนาะ เขาก็เลยติดก็เลยเออเขาก็ happy ไปมีสามตัวก็คือเจ้าฟอร์ด เจ้าปามี่แล้วก็เจ้าดำนะคะ มาสามตัว อ่ะก็เลี้ยง เลี้ยงให้เขามีชีวิต อยู่กับเราไป สุดท้ายเขาก็มาให้ความสุขเราเวลาเรากลับมาเขาก็วิ่งต้อนรับ ขับสู้เราแล้วก็ดูแลบ้านเฝ้าบ้านนะต่างๆนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องขอบคุณเขานะคะ